ผักบุ้งไปใส่กับมาม่ากันค่ะ
ผักบุ้งที่สวนหนูเองเหรอคะ
ค่ะ
โอ้ที่สวนมีอะไรบ้างคะเนี่ย
มี ผักหลายชนิดเลยค่ะ
ใครเป็นคนปลูกคะ
แม่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายผักหน่อยนะคะ
ค่ะ
โอ้ ผักน่ารักจังเลย แล้ววันนี้เราจะทำมาม่ากินกันเหรอคะ
ค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
คาเนลค่ะ
ค่ะ วันนี้ฮาเนลจะสอนทำมาม่าเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ งั้นเราไปดูกันเลยนะคะว่าคาเนลจะทำได้ไหม
ได้ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
ล้างผักกันค่ะ ล้างผักค่ะ
นี่เรามาล้างผักอะไรคะ
ล้างผักบุ้ง และ ล้างผักชี และก็ล้างต้นหอมค่ะ
อ๋อ วันนี้เราจะไปทำอะไรเหรอคะ
เอาไปทำมาม่าค่ะ
มาม่านี้ใครจะทำคะวันนี้
คาเนลค่ะ
วันนี้คาเนลจะมาทำมาม่า เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาพบกับแม่ครัวน้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ อี พี ที่สองนะคะ
แต่ อี พี นี้เราจะ ให้นางฟ้าคาเนลเป็นคนทำครัวให้นะคะ
เดี๋ยวนะคะ พี่ชิโร่ก็จะเป็นคนคอยดูนะคะ มารับชมกันเลยนะคะ วันนี้
ต่อไปจะมาทำการหั่นนะคะ
การหั่นจะต้องใช้มีดนะคะ ดังนั้นต้องมีผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองของนักเรียนอยู่ด้วยนะคะ การทำเช่นนี้ก็จะทำให้เด็กๆนะคะ ได้ฝึกการช่วยเหลือตัวเองนะคะ วันนี้น้องคะแนนจะมาทำอะไรกินนะคะ
ทำมาม่าค่ะ
เป็นครั้งแรกของน้องคะแนนเลยนะคะเนี่ย หากเป็นเศษผักที่ตกแล้วเราก็จะไม่ทำมา ทำอีกแล้วนะคะ เพราะว่าจะมีเชื้อโรคนะคะ
มันสกปรก
เก่งมากค่ะ การหั่นนะคะ เราก็ต้องใช้มีดนะคะ ค่อยๆหั่นลงไปนะคะ โดยนะคะ หากเป็นเด็กที่อายุต่ำมากๆนะคะ ก็ไม่ควรให้ทำนะคะ ดังนั้นควรจะมีการดูแลของผู้ใหญ่นะคะ ใช่ไหมคะน้องคะแนว
ค่ะ ไม่งั้นอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ
เก่งมากค่ะ เราก็จะเอาผักใส่ในจานนะคะ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนหั่นเสร็จแล้วนะคะ
รอน้ำให้ มันเดือดแล้วจากนั้นเราก็จะใส่หมูลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่มาม่าค่ะ
ค่อยๆวาง เก่งมากเลยอะ
จากนั้นก็จะใส่ผักนะคะ
ต้องกินด้วยนะคะ กินผักมีประโยชน์ไหมคะ
มีค่ะ
โอเค โอเค
จากจากนั้นเราก็จะใส่เครื่องปรุงกันค่ะ ว้าวที่เราทำเองเสร็จแล้วค่ะอาหารที่เราทำเองเสร็จแล้วค่ะ
ไหนคะ
นี่ค่ะ น่ากินมากเลย
ค่ะ นี่ก็เป็นการฝึก อี เอฟ เด็กนะคะ ให้เด็กรู้จักรอคอยอดทน มีการวางแผนเป็นลำดับขั้นตอนนะคะ จนผลงานออกมาประสบความสำเร็จนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ
กุ้งกันค่ะ
เอาไปทำอะไรคะ
เอาไป อะไรนะ